เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรูพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น
ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้สถานีตำรวจ ทุกแห่งทั่วประเทศทำการระดมกวาดล้างเพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่รับผิดชอบ สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษจึงได้สนธิกำลัง ในการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้ขึ้น ประกอบด้วย อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน อาสาสมัครตำรวจบ้าน อาสาสมัครมูลนิธิสว่างจิต ศรีสะเกษและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือป้องกันปราบปรามปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่รับผิดชอบในเชิงรุก ให้มีผลการปฏิบัติที่ชัดเจน มุ่งให้ประชาชนเกิดความมั่นใจ ในการใช้ชีวิตในประจำวันตามปกติสุข ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามสโลแกนที่ว่า เป็นตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชน
เพื่อให้ประชา ดำรงสุขสถาพรชัย เกิดมาแล้วต้องตาย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนใด เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและพ้องพานให้เข็ดขลา เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอพานให้เกียรติ